หลายคนคงรู้แล้วว่า Mukdahan จังหวัดเล็กๆที่อยู่ติดแม่น้ำโขง ศูนย์รวมเอกลักษณ์ชนเผ่าต่างๆไว้ด้วยกัน คงจะนึกถึงสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ วัฒนธรรมประเพณี Mukdahan เรายังมีฝ้ายอีกชนิดหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์และเป็นของขึ้นชื่อ คือผ้าฝ้ายตะหลุง ผ้าฝ้ายตะหลุงเป็นฝ้ายพื้นเมือง Mukdahan คำว่าตะหลุงเป็นภาษาท้องถิ่นของเผ่าผู้ไทยผ้าฝ้ายตะหลุงนี้เวลาโดนแดดหรือใช้ไปนานๆ สีจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเข้มขึ้นเรื่อยๆ เป็นเอกลักษณ์ที่สวยงามของผ้าฝ้ายตะหลุง
คือฝ้ายตะหลุงนี้เราก็ปลูกมาตั้งแต่บรรพบุรุษเราก็สืบทอด สืบทอดกันมาเรื่อยๆเราจะปลูกกันทุกปี เพราะว่าเม็ดฝ้ายถ้ามันข้ามปีไปแล้วคือปีนี้เราไม่ปลูกถ้าถึงปีหน้าเม็ดฝ้ายก็จะไม่งอกเราต้องปลูกปีต่อปี เราจะปลูกกันในช่วงพฤษภาคือต้นฝนแล้วเราก็จะเก็บเกี่ยวดอกฝ้ายเก็บผลผลิตได้ประมาณเดือนตุลาใช้เวลาประมาณสี่เดือนปีหนึ่งจะปลูกได้หนึ่งครั้ง พอเราเก็บดอกฝ้ายมาได้แล้วเราก็จะนำมาตากตากแดดสักสองสามแดด ให้นวลฝ้ายนี้ มันมีความฟูเพื่อจะได้แต่เฉพาะใยฝ้าย พอเราได้ใยฝ้ายเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำมาตีฝ้ายให้แตกเรียกว่าการดีดฝ้ายดีดฝ้ายเสร็จเรียบร้อยก็จะนำมาทำเป็น กลมๆมาม้วนม้วนม้วนเรียกว่าการ ล้อฝ้ายแล้วก็นำไปเข็นด้วยมือครับทุกขั้นตอนทำด้วยมือและก็ใช้อุปกรณ์ ที่เราสืบทอดมาจากบรรพบุรุษเป็นภูมิปัญญา ลักษณะพิเศษก็คือสีจะทนนาน เวลาเราเอามาทำเป็นผ้าหรือมาตัดเย็บมาแปรรูปเป็นเสื้อผ้าจะเป็นสีน้ำตาล แล้วก็จะมีหลายเฉดสี หลายเฉดสีคือตะลุงอ่อน แล้วก็ตะลุงสีกลางๆแล้วก็เข้มสุดๆน้ำตาลเข้มสุดๆก็มี ตัวนี้สีจะทนนานครับผมสีจะไม่ตกแล้วก็ไม่ซีดแล้วก็ไม่ตายสีเราใช้ไปนานๆเป็นสิบ สิบปีก็ไม่เป็นไรสียังเหมือนเดิมครับผม
ผ้าฝ้ายตะหลุงเมื่ออากาศร้อนใส่แล้วจะเย็นสบาย ถ้าอากาศเย็นใส่แล้วจะอบอุ่น เส้นใยแต่ละเส้นที่ถักทอร้อยเรียงขึ้นมา ยังหมายถึงการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่นของบรรพบุรุษที่สืบทอดต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ถึงแม้ว่าการเวลาจะผ่านไป เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทมากขึ้น ฝ้ายตะหลุงยังคงถูกสืบทอดต่อมาและปรับเปลี่ยนให้เข้ากับยุคสมัย แต่เอกลักษณ์ก็ยังคงอยู่ไม่เปลี่ยนแปลง จังหวัดมุกดาหารมีแผนจะผลักดันให้ผ้าฝ้ายตะหลุงเป็นสินค้า GI สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ เพื่อคุ้มครองแหล่งกำเนิดสินค้าของชุมชน เพื่อให้สินค้าเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย เป็นการสร้างงาน สร้างรายได้ จนกระทั่งเป็นสินค้าขึ้นชื่อ เช่นเดียวกับผ้าหมักโคลนหนองสูงต่อไป
รู้สึกภูมิใจที่หน่วยงานเห็นความสำคัญส่งเสริมฝ้ายตะหลุงให้เป็น ผ้าระดับจังหวัดเพื่อจะมีรายได้กลับ คืนมาสู่ชุมชนของเรา
มามุกดาหารคิดถึงผ้าฝ้ายตะหลุง สนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่